ผลการดำเนินงานกองทุนรวมสินค้าโภคภัณฑ์ ณ สิ้นเดือนตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พิจารณาจากอัตราผลตอบแทนต้นปีถึงวันล่าสุด และอัตราผลตอบแทนย้อนหลัง สาม เดือน หก เดือน หนึ่ง ปี สาม ปี และ ห้า ปี กองทุนรวมสินค้าโภคภัณฑ์ทั้งหมดที่จดทะเบียนและดำเนินการอยู่ ณ สิ้นเดือนตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีจำนวน ห้าสิบเก้า กองทุน มีอัตราผลตอบแทนอยู่ระหว่าง ลบ หกจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ และ เก้าสิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ กองทุนรวมสินค้าโภคภัณฑ์จำนวน ยี่สิบห้ากองทุน มีอัตราผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีมากกว่าศูนย์ สิบ อันดับแรกของกองทุนรวมสินค้าโภคภัณฑ์ที่มีอัตราผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีมากกว่าศูนย์จะมีอัตราผลตอบแทนอยู่ระหว่าง ห้าสิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าสิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ได้แก่ อันดับ สิบ กองทุนเปิด ยู โอ บี Smart Commodity มีอัตราผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีอยู่ที่ ห้าสิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ อันดับ เก้า กองทุนเปิด เอ็ม เอฟ ซี International Oil Fund มีอัตราผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีอยู่ที่ เจ็ดสิบสามจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันดับ แปด กองทุนเปิด Tisco ยู เอส Oil มีอัตราผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีอยู่ที่ เจ็ดสิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ อันดับ เจ็ด กองทุนเปิด Asset Plus Oil มีอัตราผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่จุดสามสองเปอร์เซ็นต์ อันดับ หก กองทุนเปิดกรุงศรีออยล์ มีอัตราผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีอยู่ที่ เจ็ดสิบแปดจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ อันดับ ห้า กองทุนเปิดไทยพาณิชย์ออยล์ มีอัตราผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีอยู่ที่ เจ็ดสิบแปดจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ อันดับ สี่ กองทุนเปิด K-Oil มีอัตราผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้าจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ อันดับ สาม กองทุนเปิด Tisco Oil Fund มีอัตราผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีอยู่ที่ แปดสิบจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันดับ สอง กองทุนเปิด เค แทม Oil Fund มีอัตราผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีอยู่ที่ เก้าสิบสี่จุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ อันดับ หนึ่ง กองทุนเปิดทหารไทย Oil Fund มีอัตราผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีอยู่ที่ เก้าสิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ กองทุนรวมสินค้าโภคภัณฑ์ที่มีอัตราผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีมากกว่าศูนย์และมีอัตราผลตอบแทนย้อนหลัง สาม เดือน หก เดือน หนึ่ง ปี สาม ปี และ ห้า ปีมากกว่าศูนย์ได้แก่ อันดับ สิบ กองทุนเปิด Principal Global Commodity มีอัตราผลตอบแทนย้อนหลังตั้งแต่ต้นปีอยู่ที่ สามสิบห้าจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ และมีอัตราผลตอบแทนย้อนหลังตั้งแต่ ห้า ปีอยู่ที่ ห้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ อันดับ เก้า กองทุนเปิดไทยพาณิชย์ Commodity Plus มีอัตราผลตอบแทนย้อนหลังตั้งแต่ต้นปีอยู่ที่ สามสิบแปดจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และมีอัตราผลตอบแทนย้อนหลังตั้งแต่ ห้า ปีอยู่ที่ สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ อันดับ แปด กองทุนเปิด ยู โอ บี Smart Commodity มีอัตราผลตอบแทนย้อนหลังตั้งแต่ต้นปีอยู่ที่ ห้าสิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ และมีอัตราผลตอบแทนย้อนหลังตั้งแต่ ห้า ปีอยู่ที่ สี่จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ อันดับ เจ็ด กองทุนเปิด Asset Plus Oil มีอัตราผลตอบแทนย้อนหลังตั้งแต่ต้นปีอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่จุดสามสองเปอร์เซ็นต์ และมีอัตราผลตอบแทนย้อนหลังตั้งแต่ ห้า ปีอยู่ที่ แปดจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันดับ หก กองทุนเปิดกรุงศรีออยล์ มีอัตราผลตอบแทนย้อนหลังตั้งแต่ต้นปีอยู่ที่ เจ็ดสิบแปดจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ และมีอัตราผลตอบแทนย้อนหลังตั้งแต่ ห้า ปีอยู่ที่ ห้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ อันดับ ห้า กองทุนเปิดไทยพาณิชย์ออยล์มีอัตราผลตอบแทนย้อนหลังตั้งแต่ต้นปีอยู่ที่ เจ็ดสิบแปดจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ และมีอัตราผลตอบแทนย้อนหลังตั้งแต่ต้นปีอยู่ที่ ห้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ อันดับ สี่ กองทุนเปิด เค ออยล์ มีอัตราผลตอบแทนย้อนหลังตั้งแต่ต้นปีอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้าจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ และมีอัตราผลตอบแทนย้อนหลังตั้งแต่ ห้า ปีอยู่ที่ เก้าจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ อันดับ สาม กองทุนเปิด Tisco Oil Fund มีอัตราผลตอบแทนย้อนหลังตั้งแต่ต้นปีอยู่ที่ แปดสิบจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และมีอัตราผลตอบแทนย้อนหลังตั้งแต่ ห้า ปีอยู่ที่ เก้าจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ อันดับ สอง กองทุนเปิด เค แทม Oil Fund มีอัตราผลตอบแทนย้อนหลังตั้งแต่ต้นปีอยู่ที่ เก้าสิบสี่จุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ และมีอัตราผลตอบแทนย้อนหลังตั้งแต่ ห้า ปีอยู่ที่ แปดจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ อันดับ หนึ่ง กองทุนเปิดทหารไทย Oil Fund มีอัตราผลตอบแทนย้อนหลังตั้งแต่ต้นปีอยู่ที่ เก้าสิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ และมีอัตราผลตอบแทนย้อนหลังตั้งแต่ ห้า ปีอยู่ที่ แปดจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์
ข้อมูลที่นำเสนอดังกล่าวข้างต้นนี้ รวบรวมข้อมูลมาจากผลการดำเนินงานรายกองทุนที่นำเสนอในเว็บไซต์ของสมาคมบริษัทจัดการลงทุนณสิ้นเดือนที่ผ่านมา เฉพาะอัตราผลตอบแทนของช่วงเวลาตั้งแต่หนึ่งปีเท่านั้นที่จะแสดงเป็นอัตราผลตอบแทนต่อปี ทั้งนี้ผลการดำเนินงานในอดีตของกองทุนมิได้เป็นสิ่งยืนยันถึงผลการดำเนินงานในอนาคต ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลในหนังสือชี้ชวนให้ถี่ถ้วนเพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจซื้อหน่วยลงทุนและเก็บไว้เป็นข้อมูลเพื่อใช้อ้างอิงในอนาคต อย่างไรก็ตามก่อนตัดสินใจซื้อหน่วยลงทุนผู้สนใจลงทุนควรศึกษาข้อมูลในหนังสือชี้ชวนที่เป็นข้อมูลล่าสุดก่อนทุกครั้ง ข้อมูลที่นำเสนอทั้งหมดในวิดีโอนี้บริษัทได้จัดทำและรวบรวมขึ้นด้วยความสุจริตและพยายามจัดทำขึ้นบนพื้นฐานของแหล่งข้อมูลที่มีความน่าเชื่อถือเพื่อให้เป็นข้อมูลที่ถูกต้องแต่บริษัทและผู้บริหารรวมถึงพนักงานเจ้าหน้าที่ของบริษัทมิอาจรับประกันความถูกต้องครบถ้วนหรือความน่าเชื่อถือของข้อมูลดังกล่าวได้ดังนั้นหากผู้ลงทุนจะใช้ข้อมูลที่นำเสนอในวิดีโอนี้เพื่อการดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งผู้ลงทุนควรใช้ด้วยความรอบคอบหรือใช้ข้อมูลจากแหล่งอื่นๆประกอบการพิจารณาด้วยและตรวจสอบความถูกต้องและครบถ้วนของข้อมูลด้วยตนเองเสมอ
สุดท้ายนี้นะครับ อยากฝากให้ทุกๆ คนช่วยกันเล่าหรือแชร์คลิปนี้ไปถึงเพื่อนๆ หรือคนรอบๆตัวคุณ เพื่อที่เราจะได้เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยกันเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับการวางแผนทางการเงิน ร่วมกันสร้างสังคมไทยให้มั่งคั่ง มั่นคง ยั่งยืน และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อที่ตัวคุณเองจะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆทางการเงินเหล่านี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ